พี่จะบ้าเหรอ ชุดดีๆมีเยอะแยะมาใส่ชุดช่างเนี่ยนะ ถ้าพี่ใส่ชุดนี้ไป เชื่อก้อยเถอะ สาวเทพี่แน่นอนจ้า
เข้ามา
คุณเน็ตเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ทำ เดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมชุดช่างผมหน่อยนะ
เอ่อ วันนี้คุณเน็ตมีนัดดูตัวไม่ใช่เหรอครับ แล้วคุณให้ผมเตรียมชุดช่างไปทำไมอะครับ
คือผมแค่อยากรู้ว่า ถ้าผมใส่ชุดช่างเป็นพนักงานเงินเดือนน้อยๆอ่ะ แล้วผู้หญิงจะสนใจผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ้าวแล้ว ผู้หญิงที่คุณไปดูตัวเมื่อเดือนที่แล้วล่ะครับ เธอไม่ดีเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ดีนะ แต่มันยังดูไม่ออกนะสิ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมไป ผมก็ใส่ชุดธรรมดา แต่ว่าช่างมันเถอะเอาเป็นว่า เตรียมช่วยผมหน่อยนะ
ได้เลยครับคุณเน็ต
พี่เนท ทำอะไรอยู่คะ
อ้าวก้อย มาได้ไงเนี่ย
แม่บอกว่าพี่ยังหาแฟนไม่ได้สักทีก้อยเลยจะมาช่วยพี่หาแฟนไง
หยุดเลย พี่ว่าแก กลับไปตั้งใจออกแบบเสื้อของแกดีกว่านะ เรื่องของพี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง โอเค
ก็ก้อยอยากช่วยอ่ะ
อ๋อ แล้ว ฝากไปบอกแม่ด้วย เรื่องหาแฟนอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงพี่จัดการเองได้ โอเค
โถพี่เนท
แกกลับไปได้ไป
คุณเน็ตครับ นี่ชุดช่างที่คุณให้ผมเตรียมไว้ให้อะครับ
โอเคขอบใจมาก
นี่มันชุดช่างนี่ พี่จะเอาไปทำอะไร หรือว่า พี่จะไปทำงานช่างเหรอ แล้วเรื่องนี้แม่รู้ยังอ่ะ
อยู่ก่อน พี่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ แกก็คิดไปเรื่อยแล้ว
สรุปพี่จะเอาไปทำอะไร
อ๋อ พอดีว่า วันนี้คุณเน็ตเขามีนัดดูตัวครับ เขาก็เลยให้ผมเตรียมชุดช่างมาให้
พี่จะบ้าเหรอ ชุดดีๆมีเยอะแยะ มาใส่ชุดช่างเนี่ยนะ ถ้าพี่ใส่ชุดนี้ไป เชื่อก้อยเถอะ สาวเทพี่แน่นอนจ้า
ไม่หรอกมั้งก้อย พี่ก็แค่อยากหาคนที่ชอบพี่จริงๆ พี่ก็เลยอยากพิสูจน์ ว่าผู้หญิงที่พี่ไปนัดเจออะ เขาจะชอบพี่ ในสภาพนี้แต่ว่าพี่รวยแค่นั้นเอง
ตามใจพี่ละกัน
อ๋อ คุณเนทครับ ได้เวลาพอดีเลย
โอเคงั้นรีบไปเตรียมรถเลย
ได้เลยครับ
ก้อย งั้นพี่ไปก่อนนะ ฝากดูแลบริษัทด้วยล่ะ
จ้า
เดี๋ยวพี่มา สวัสดีครับ คุณจีนใช่ไหมครับ
นี่แกเป็นใคร รู้จักชื่อฉันได้ไง แต่งตัวก็สกปรก ไปไกลๆเลยนะ ฉันมีนัด
ผมแค่ใส่ชุดช่างมันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ฉันถามจริงๆ เคยส่องกระจกบ้างปะ ไปไหนก็ไป
แค่ผมแต่งตัวแบบเนี้ย คุณก็คิดว่าผมจนแล้วใช่ไหม
ฉันบอกให้ออกไปไกลๆไง ไม่อยากคุยกับคนจน ไปสิ
นี่ผมว่าคุณทำเกินไปแล้วนะ
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
โอเคได้ คุณบอกเองนะ ว่าไม่อยากคุยกับผม
นี่เป็นบ้า หรือสมองมีปัญหา ไปได้ก็ดี เสียเวลาฉันหมด แล้วนี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อ้าวจิน แกกลับมาเมื่อไหร่เหรอ
เอาก้อย ฉันกลับมาได้สองสามวันแล้วอะ แล้วนี่แกเป็นยังไงบ้างอะสบายดีไหม
ฉันก็สบายดี แต่พอเห็นแกแล้วเนี่ย ฉันก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลยอะ อีจิน นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย ฉันต่างหากที่ต้องถามแก แกทำอะไรพี่ชายฉัน ทำ
เออคุณก้อยมาได้ไงครับ
พี่เนทอยู่ไหนอะ
คุณเน็ตอยู่ด้านในครับ
พี่เนท พี่เนทเป็นไรไหมอ่ะ
ก้อย มาได้ไง
อย่าบอกนะว่าคนที่พี่นัดดูตัวคือจินน่ะ
ก้อยรู้จักเหรอ
เพื่อนก้อยสมัยเรียนอะ บอกเลยคนนี้นิสัยแย่มากคบไม่ได้
พี่เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ เอางี้ พี่ทำตามก้อยนะ พี่ชายแกเหรอ ใช่ นี่พี่ชายฉันเอง แกกล้าดีไงมาว่าพี่ชายฉันจน
พอแล้วก้อย
ฉันขอโทษนะ คือเมื่อกี้ฉันตกใจอะจริงๆแล้วฉันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ตอนนี้ คุณก็แต่งตัวดูดีแล้วอะเรามาคุยกันใหม่ไหม
ไม่
ทำไมล่ะ ก็คุณป้าแนะนำคุณมาไม่ใช่เหรอ
ใช่คุณป้าแนะนำมา แต่ผมได้ยินมาว่าคุณไม่อยากคุยกับผมนี่
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดอ่ะ
ช่างมันเถอะ ผมขอตัวก่อนนะ อ๋อ ผมจะบอกคุณไว้อย่างนะ ในโลกใบนี้ ไม่มีใครเกิดมาแล้วรวยหรอก รวมถึงตัวคุณเองด้วย
มันเป็นใบ้จริงๆด้วยอะคุณ
ไปเรียกผู้จัดการแกมา ฉันจะให้เขาไล่แกออกโทษฐานที่ไม่บริการพวกฉัน
นี่พวกคุณ พูดแบบนี้มันจะเห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยไหม
นี่หรือว่า พ่อแม่ของแกก็พิการเหมือนกับมัน
คุณวันนี้ฉันพาคุณมากินร้านโปรดของฉันเลยนะ
จริงเหรอ ผมอยากรู้ละสิ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
อร่อยแน่นอนปะเราเข้าไปข้างในกันเถอะหิวละ
ไป เดี๋ยวผมเรียกพนักงานให้เอง
เออไม่ต้อง เดี๋ยวฉันไปหยิบเมนูให้เองพอดีน้องเขาเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกอ่ะ
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไปหยิบให้ดีกว่า
ค่ะ กินสเต็กนะร้านเนี้ยขึ้นชื่อเลย
มา เดี๋ยวผมเอาไปให้น้องเขาเอง
ร้านเนี้ยแหละ เพื่อนที่ทำงานบอกว่าสเต็กอร่อยมากๆเลย
ที่เนี่ยเหรอ ร้านก็ไม่ได้หรูสักเท่าไหร่นะ แต่ไหนๆก็มาแล้วอะ กินหน่อยก็ได้
แล้วเด็กเสิร์ฟไปไหนหมดเนี่ย น้อง สั่งอาหารหน่อย เฮ้ยน้อง สั่งอาหารหน่อย
นี่หูมันหนวกหรือไง ถึงไม่ได้ยินที่คุณเรียกอะ คุณดูนะ เดี๋ยวฉันจะเรียกมันเอง
พวกฉันเรียกตั้งนาน คอแทบแตกแกไม่ได้ยินหรือไงวะ หรือว่าแกหัวหนวก
หรือว่าแกขี้เกียจ ไม่อยากทำงานก็ลาออกไปสิ มันเป็นใบ้จริงๆด้วยคุณ
ไปเรียกผู้จัดการแกมา ฉันจะให้เขาไล่แกออกโทษฐานที่ไม่บริการพวกฉัน
นี่พวกคุณ ไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่บริการพวกคุณ แต่น้องเขาหูหนวกแล้วก็พูดไม่ได้
นี่แกมายุ่งอะไรด้วย ฉันคุยกับมันไม่ได้คุยกับแก
เป็นใบ้พูดไม่ได้ ยังเสือกจะมาทำงานบริการอีก
นี่พวกคุณ พูดแบบนี้มันจะเห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยไหม ทำไม หูหนวกพูดไม่ได้แล้วทำงานบริการไม่ได้หรอ ถึงน้องเขาจะเป็นคนแบบไหน มีขาหรือไม่มีขาแต่เราก็เท่าเทียมกัน หัดมองโลกในแง่ดีบ้าง อีกอย่าง ถ้าน้องเขาเป็นญาติของพวกคุณพวกคุณจะพูดแบบนี้ไหม เรื่องแค่นี้ทำไมต้องพูดกันขนาดนี้
แล้วมันเรื่องอะไรของแก แกเป็นย่ามันหรือไง ถึงแม้ออกมาปกป้องขนาดนี้
มันไม่เกี่ยวว่าฉันจะเป็นญาติกับเขาหรือไม่เป็นแต่ความเป็นคนและจิตใต้สำนึกของคนเรา ถ้าเห็นคนที่อ่อนแอกว่าโดนรังแกก็ต้องปกป้องหรือเปล่า
นี่หรือว่า พ่อแม่ของแกก็พิการเหมือนกับมัน แกเลยออกตัวแรงขนาดเนี้ย
คุณจะพูดเกินไปแล้วนะ คุณจะว่าน้องเขาก็ได้หรือว่าฉันก็ได้แต่อย่าลามปามถึงพ่อแม่ฉัน
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฉันเปียกไปหมดแล้ว
ร้านเนี้ยคงไม่เหมาะกับคนต่ำๆแบบพวกคุณหรอกเชิญพวกคุณไปกินที่อื่นไป
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกฉัน คอยดูนะฉันจะแจ้งตำรวจ
เอาเลยฉันก็จะแจ้งความกลับเหมือนกันว่าพวกคุณรังแกคนพิการ ที่นี่มีกล้องวงจรปิดดูซิว่าใครจะได้นอนคุกกันแน่
โอ๊ยไม่โกงไม่กินมาแล้วคุณกลับบ้าน
ฝากไว้ก่อนนะพวกแก
นี่ยังมีคนแบบนี้อีกเหรอคุณ ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่ยังใช่บ้านอยู่หรือเปล่า ที่นี่มันคุกชัดๆเลย จ้องจับผิดผม ชอบคิดว่าผมไปมีอะไรกับคนอื่นอยู่เรื่อยเลย
คนอื่นงั้นเหรอ นั่นมันแฟนเก่าคุณไม่ใช่หรือไง
เออคุณทามลองดูก่อนนะคะเอกสารเงินลงทุนเดือนนี้อะค่ะ
ได้เลยครับ ผมว่า สถานที่ตรงนี้ก็ โอเคดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่าต่อกันเลยครับ
นี่คุณต้องรายงานขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับพอดีแฟนผมเป็นคนขี้ระแวงนิดนึงครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้โอเคนะครับ ผมว่า ตรงนี้น่าจะแก้นิดนึง
ไทม์ นี่พวกคุณทำอะไรในห้องกันสองต่อสองอ่ะ คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะเพราะพวกคุณสองคนมีอะไรกันแล้วใช่ไหม
คุณคะ ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจเราสองคนผิดนะคะ
ยุ้ย นี่ไทม์กับจีนกำลังคุยงานกันนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยอ่ะ คุณดูนี่สิ
งานใหญ่อะไรกันนักหนาถึงได้มาคุยกันสองต่อสองอะ เลิกงานแล้วผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในห้องกันสองต่อสองพวกคุณจะให้ฉันคิดได้ไง
แต่
กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไป
คุณจีนครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันนะครับ
ฉันบอกให้กลับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะเออคุณทามคะเดี๋ยวถ้าฝั่งนั้นเขาตกลงเดี๋ยวจีนทักบอกอีกทีนะคะ
ได้เลยครับ
นี่คืออะไร ลิปนี้เป็นของใครฉันไม่เคยทาลิปสีนี้
คุณไม่ใช่แบบนั้นนะนี่มันเป็น
บอกมาว่ามันเป็นของใคร คุณกล้าดีไงพาผู้หญิงขึ้นรถแล้วยังมานั่งแทนที่ฉันอีก วันนี้พาเขาขึ้นรถ วันหน้าไม่พาเขาเข้าโรงแรมเลยเหรอ
นี่เป็นของขวัญที่ผมซื้อให้คุณนะ วันนี้เป็นวันครบรอบของเรานะ ขอร้องล่ะ คุณอย่าคิดมากได้ไหม ฮัลโหล วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะ คุณเข้ามาหาผมหน่อยสิ
มันอยู่ตรงไหน คุณบอกมานะว่าคุณเอามันไปซ่อนไว้ไหนอะ คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณหาใครไม่เจอแบบเนี้ย ผิดหวังแล้วสิ นี่ยังใช่บ้านอยู่หรือเปล่า ที่นี่มันคุกชัดเลย
แต่ที่ฉันทำไปก็เพราะว่าฉันรักคุณไง
คุณรักผมคุณต้องบังคับผมขนาดนี้เลยเหรอ จ้องจับผิดผม ชอบคิดว่าผมไปมีอะไรกับคนอื่นอยู่เรื่อยเลย
คนอื่นงั้นเหรอ นั่นมันแฟนเก่าคุณไม่ใช่หรือไง กินอะไรขนาดเนี้ย
ไทม์คุณถึงบ้านแล้วใช่ไหม ฉันว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะ
ผมแค่บังเอิญไปเจอกับเขาวันนั้นอ่ะ ผมไม่เคยนัดเจอกับเขาเลยสักครั้งเดียว ผมต้องอธิบายกี่ครั้งอ่ะคุณถึงจะเชื่อใจผมอ่ะ
ฉันไม่เชื่อ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เรื่องของคุณ
เฮ้ยมึง แฟนตามหามึงไปทั่วเลยนะเว้ย มึงไม่คิดจะคุยกับเขาดีหน่อยเหรอวะ
ไม่อะพี่ แต่พี่ไม่ต้องบอกเขานะว่าผมอยู่กับพี่อะ ไม่งั้นนะเขาต้องตามผมมาอีกแน่เลยอะ
จะว่าไป แฟนมึงก็เกินไปจริงๆว่ะ ไม่เหมือนแฟนเก่ามึงเลย อ่อนโยน และใจกว้างกว่าเยอะ แล้วทำไมตอนนั้นถึงเลิกกันวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ให้ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนไหม
มาครับพี่
ไอ้ไทม์ เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะเว้ย มีธุระอีก
ได้เลยครับ ก้อย ยุ้ย
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่เคยนัดเจอเขาเป็นการส่วนตัวไม่ใช่หรอ
ยุ้ย คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
ฉันเปลี่ยนชื่อฉัน เป็นชื่อแฟนเก่าคุณ คุณผิดหวังมากใช่ไหมอะ ที่ไม่ใช่เขาอะ เราเลิกกันเถอะ
ยุ้ย ยุ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ยุ้ยคุณเชื่อใจผมอีกครั้งจะได้ไหม ผมขอร้องนะ
หมามันเคยกินขี้ ต่อให้เอาเพชรดีกรีมาให้มันกิน มันก็ยังกลับไปกินขี้อยู่ดีอะ